โอ้โห ต่างชาติพากันแชร์ช่วงเวลาแห่งค่ำคืนที่เริ่มต้นขึ้นเหมือนความฝันเลย ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เชียงใหม่ กลายเป็นผืนผ้าใบสีดำสนิท แล้วทันใดนั้น แสงสีทองก็เริ่มผุดขึ้นมาทีละดวง สองดวง จนกลายเป็นหลายพันหลายหมื่นดวง ต่างชาติบางคนบันทึกความทรงจำวินาทีแรกที่เห็นคือกว้างสุดลูกหูลูกตา ผู้คนมากมายยืนอยู่เต็มลานพิธี ในมือของทุกคนมีโคมไฟดวงใหญ่ส่องสว่างสีทองอุ่นๆ พร้อมที่จะปล่อยขึ้นฟ้า แล้วพวกเขาก็ค่อยๆ ปล่อยมันลอยขึ้นไปพร้อมกัน ข้างหลังมีเจดีย์สีขาวเรืองแสง เป็นฉากหลังอลังการ แถมยังมีพลุสีแดง สีส้มปะทุขึ้นมาต้อนรับอีก สวยจนขนลุกไปหมด แล้วเรื่องก็ซูมเข้าไปที่คู่รักคู่หนึ่ง พวกเขากำลังประคองโคมดวงใหญ่ด้วยกันอย่างทะนุถนอม สายตาจดจ่ออยู่ที่เปลวไฟ ช่วยกันถือจนโคมมันพองเต็มที่ แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยมือ โคมของพวกเขาลอยขึ้นไปช้าๆ ลอยไปรวมกับดาวนับพันบนฟ้า พอมันลอยไปแล้ว ทั้งคู่ก็หันมาสวมกอดกันแน่นเลย เป็นโมเมนต์ที่โรแมนติกมากๆ ตัดมาอีกทีมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังถ่ายเซลฟี่ตัวเอง ทำหน้าตาตื่นเต้นสุดขีด อ้าปากค้างไปเลย เหมือนไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองว่าได้มาอยู่ในที่แบบนี้ แล้วเขาก็แพนกล้องให้ดูรอบๆ ผู้คนนั่งอยู่บนเก้าอี้สีแดงเต็มไปหมด ทุกคนกำลังปล่อยโคม แล้วภาพก็ตัดไปที่ท้องฟ้า โอ้โห มันคือฉากในหนังการ์ตูนเรื่องนั้นชัดจัด โคมลอยสีทองสว่างไสวลอยเต็มฟ้า มีพลุหลากสีจุดสลับไปมา ทั้งสีชมพู สีม่วง สีขาว โคมลอยขึ้นไปไม่หยุด เหมือนแม่น้ำสีทองที่ไหลขึ้นไปบนสวรรค์ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยิ้มทั้งน้ำตาเลย มือข้างหนึ่งปาดน้ำตา อีกข้างก็ยิ้มกว้าง เหมือนกับว่านี่คือสิ่งที่ฝันมาทั้งชีวิต แล้วก็ได้มาเห็นกับตาตัวเองจริงๆ สักพักเธอก็หัวเราะออกมาด้วยความสุขใจ มีอีกสองสาวเพื่อนรักกอดกันกลมหลังจากปล่อยโคมของตัวเองลอยไปแล้ว เป็นความสุขที่ล้นออกมาจริงๆ แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนในชุดสีขาวสวยกำลังประคองโคมลอยด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอมองตามโคมที่ลอยขึ้นไปเหมือนกำลังส่งคำอธิษฐานที่สำคัญที่สุดในชีวิตขึ้นไปด้วย ทุกคนในงานส่วนใหญ่จะใส่ชุดสีขาวกันหมดเลย ทำให้บรรยากาศมันดูบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์มากๆ ผู้คนต่างพากันปล่อยโคมของตัวเอง บางคนก็มาเป็นคู่ บางคนมากับเพื่อน บางคนก็มาเป็นครอบครัว ทุกคนมีรอยยิ้มที่มีความสุขที่สุดบนใบหน้า หญิงสาวคนหนึ่งยิ้มกว้างจนตาหยี มองโคมที่ลอยผ่านหน้าไป เหมือนเด็กน้อยที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ภาพบนท้องฟ้าตอนนั้นคือที่สุดของความมหัศจรรย์ โคมลอยนับไม่ถ้วนลอยเต็มไปหมด จนมองไม่เห็นสีดำของท้องฟ้าเลย มีแต่สีทองอร่ามตัดกับแสงพลุที่จุดขึ้นมาไม่ขาดสาย ทั้งพลุสีแดงที่แตกกระจายเหมือนดอกไม้ไฟยักษ์ พลุสีเขียวที่ส่องสว่างวาบขึ้นมา มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่บนโลก แต่กำลังลอยอยู่ในกาแล็กซีที่เต็มไปด้วยดวงดาวสีทอง เป็นคืนที่เหมือนฝันและจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเลยจริงๆ
โอ้โห
คอมเมนต์อบอุ่นหัวใจสลับกับเรื่องราวน่าสนใจเยอะเลยค่ะ เริ่มต้นมาก็คือการต้อนรับที่น่ารักมากๆ มีคนเข้ามาบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะ เจ้าของคลิปก็มาตอบขอบคุณว่า ใจดีจังเลย มีหลายคนเลยค่ะ ที่มาส่งอีโมจิรูปพนมมือ กับรูปหน้ายิ้มตาเป็นหัวใจ แล้วก็มีคนมาอวยพรด้วยว่า ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆ บางคนก็บอกว่าภาพที่เห็นมันเหมือนเทพนิยายเลย ซึ่งเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบทันทีว่า ใช่เลยเหมือนเรื่อง Tangled เลย แต่ก็มีคนหนึ่งจินตนาการไปไกลกว่านั้น บอกว่าถ้ามีแสงออโรราด้วยนะ สวยสุดๆไปเลยแหมคิดภาพตามเลย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังอิน ก็มีคนนึงโผล่มาบอกว่า โชคร้ายจัง เราไปงานไม่ได้แล้ว ตอนนี้กำลังขายตั๋ว4ใบอยู่ ใครสนใจทักข้อความมาได้เลย อ้าว มาขายตั๋วซะอย่างนั้น บางคนมาคอมเมนต์ชี้แจงค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เขาเขียนถึงชาวต่างชาติที่อาจจะกังวลเรื่องขยะ เขาบอกว่าคุณลืมเรื่องนี้ไปได้เลย เพราะเรามีการจัดการที่ดีพอ แล้ววัสดุที่เอามาทำโคมเนี่ย ก็เป็นวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ง่าย โปรดศึกษาข้อมูลก่อนที่จะวิจารณ์ เพื่อจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน ขอบคุณครับจากประเทศไทย มาแบบให้ความรู้ชัดเจนเลยค่ะ ในคอมเมนต์นี่มีแต่คนชมว่าสวยมาก so beautiful กันเต็มไปหมดเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าสวยงามจริง ๆ มีคนหนึงถึงก็บอกว่านี่เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจที่สุดในชีวิตเลย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่มาช่วยยืนยันว่า มันจะกลายเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมของคุณตลอดไปเลย มีคนไทยเข้ามาทักทายแบบน่ารักน่ารักว่า สวัสดี แล้วก็อวยพรให้เจ้าของคลิปด้วยว่า ขอให้เป็นการเดินทางที่มีความสุขในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเจ้าของคลิปก็มาตอบกลับแบบดีใจสุดๆว่า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุมะทุมะทุมะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยว่า นี่คือเทศกาลยี่เป็งที่มหัศจรรย์จริง ๆ ที่เชียงใหม่ประเทศไทยนี่เอง แล้วก็มีคนหนึ่งที่อยากเห็นภาพความประทับใจนี้อีก ก็เข้ามาถามว่า นี่นี่พอจะเป็นไปได้ไหม ถ้าจะส่งวิดีโอบางส่วนมาให้ฉันในข้อความส่วนตัว แต่ก็มีคนสงสัยเรื่องจริงจังขึ้นมาหน่อย ถามว่า คุณจ่ายเงินไปเท่าไหร่ คำตอบก็มาเลยค่ะ ว่าประมาณ 4,500 บาท หรือ 170 ดอลลาร์ ถึง 15,000 บาท หรือ 470 ดอลลาร์ แต่ท่ามกลางความชื่นชม ก็มีคนหนึ่งแสดงความกังวลขึ้นมาค่ะ เขาบอกว่า มันก็สวยดีแค่ไม่กี่ชั่วโมงหรอก หลังจากนั้นความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมก็ตามมา ต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะกำจัดขยะกับลวดพวกนี้
พอมีคนเปิดประเด็นนี้ปุ๊บ ก็มีคนมาตอบทันทีเลยค่ะ บอกว่าที่ไทยเรามีการเตรียมพร้อมที่ดีค่ะ แล้วก็อธิบายว่ามีชาวบ้านคอยเก็บ แล้วก็ให้เงินคนที่เก็บได้ เป็นการชี้แจงให้สบายใจกันไป นอกจากชมแล้วบรรยากาศการอวยพรก็คือดีมากๆ มีคนบอกว่า "Enjoy moment in Thailand. Have a good day." แล้วก็บอกว่านี่มันเป็น good moment in time จริง ๆ มีคนหนึ่งสังเกตเห็นความสุขของคนในคลิปด้วย บอกว่าเขาดูมีความสุขมาก แล้วก็อวยพรให้มีความสุขสมหวัง ว้าว ขอพระเจ้าอำนวยพร มีความสุขสมหวังทุกประการ บางคนก็บอกว่า "Let's pray to God." มาอธิษฐานต่อพระเจ้ากันเถอะ แต่ที่น่ารักและลึกซึ้งที่สุดเลยคือคำอวยพรที่ผูกเข้ากับเทศกาล มีคนบอกว่า ยินดีต้อนรับนะคะ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีลอยไปกับโคมไฟนะคะ โอ๊ย ดีจังเลย แล้วทุกคนก็ดูเหมือนจะอยากให้เจ้าของคลิปกลับมาอีก สวยจัง มาเที่ยวไทยแลนด์อีกนะคะ ขอให้มีความสุขเยอะๆ ค่ะ แล้วก็ I hope you will be happy and come back to visit เชียงใหม่ again. หวังว่าคุณจะมีความสุขและกลับมาเที่ยวเชียงใหม่อีกครั้งนะคะ เป็นการปิดท้ายที่น่ารักจริงๆ ค่ะ
มีต่างชาติคนหนึ่งก็มาแบบชื่นชมมากๆ บอกว่านี่คือค่ำคืนที่มหัศจรรย์เหลือเกินที่เชียงใหม่ประเทศไทย แล้วก็ติดแฮชแท็กสุขสันต์เทศกาลลอยกระทง และแฮชแท็ก Save Thai Culture ด้วย พอพูดถึงเรื่องนี้ก็มีคนหนึ่งเข้ามาให้ข้อมูลความรู้เลยค่ะ เหมือนจะอธิบายให้ชาวต่างชาติหรือคนที่เป็นห่วงได้เข้าใจ เขาก็บอกว่าโคมไฟในงานนี้ทำมาจากกระดาษข้าวและลำไผ่ ส่วนเชื้อเพลิงก็คือขี้ผึ้ง ซึ่งวัสดุเหล่านี้สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาแบบสาระแน่นเลย แล้วก็มีคนหนึ่งที่อินมากๆ บอกว่าสวยอะ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่ว่าจะแพงแค่ไหน แต่ถ้าได้ไปเจออะไรแบบนี้คือคุ้มมาก เขาเล่าว่าเวลาทำงานเหนื่อยๆ หรือเหนื่อยกับคน เจอปัญหาอื่นๆ ที่สะสมมา พอได้มาเจอภาพแบบนี้มันรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ เลย สำหรับเขาคือให้ภาพแบบนี้เป็นที่หนึ่งเลย ส่วนธรรมชาติให้เป็นที่สอง แสดงว่าชอบมากจริงๆ <laughs> แต่เรื่องมันก็มีประเด็นให้คุยต่อค่ะ มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาลอยๆ ว่า ข้างบ้านก๊อปไหวไหม แล้วก็ชมว่าสวยงามมาก ท่ามกลางเรื่องราวดราม่าก็มีคนหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็น ปกป้องคนจัดงาน บอกว่า คนไปเที่ยวจ่ายได้ไม่บ่น แต่คนบ่นไม่ได้จ่ายไม่เที่ยว เอาแต่พูดเรื่องปัญหา เขาเลยขอชมคนจัดงานว่าทำออกมาได้ดูสวยมากๆ เลย
แล้วก็มีคนมาวิเคราะห์เรื่องราคาบัตรด้วยค่ะ บอกว่าบัตรแพงคัดคน เพราะว่าถ้าบัตรราคาถูกเชื่อเลยว่าเละแน่ๆ อาจจะมีคนปล่อยพลาดโดนหัวกัน แล้วก็เกิดตะลุมบอนกันได้ แล้วก็มีคนชมสั้นๆ ว่า อัจฉริยะจริงๆ มีคนนึงก็เข้ามาแท็กเพื่อนๆ แอดป้า แอดพี่ แอดพี่ ชวนกันมาดูใหญ่เลย แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังอินอยู่ ก็มีคนหนึ่งโผล่มาอีกแล้วค่ะ ถามว่าใครหาตั๋วอยู่ไหม ฉันมีสี่ใบมาขาย โผล่มาขายของอีกแล้ว เพื่อนๆ ล่ะคะ ใครได้ไปลอยโคมบ้าง มาเล่าให้แอดมินฟังบ้างนะคะ จุ๊บๆ